สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านอยู่กับ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ สำหรับคันนี้นะครับติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะฮะ M-Star หน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น แรม สอง รอม สามสิบสอง เวอร์ชัน สิบเอ็ด นะฮะ พร้อมกับกล้องบันทึกหน้าและบันทึกหลังระบบ Android นะครับ ตัวนี้ฮะจาก Edition นะครับ ตัวนี้ฮะนี่คือกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ดูดีๆนะฮะอันนี้คือกล้องบันทึกหลังระบบ Android นะฮะ เราต้องเข้าใจนะครับว่า ลักษณะของกล้องบันทึก ระบบ Android หน้าและหลังแตกต่างจากกล้องถอยธรรมดานะครับ ไม่มีการบันทึกนะฮะตัวนี้คือมีกล้องบันทึกทั้งหน้าและหลังในตัวเลยนะฮะแต่แสดงผลบนหน้าจอ Android ฮะ นี่คือกล้องบันทึกหน้านะครับระบบ Android นะครับเชื่อมต่อกับกล้องบันทึกหลังระบบ Android ฮะ นี่ครับ มาเชื่อมต่อและแสดงผลบนหน้าจอ Android แบบนี้นะฮะอันนี้เป็นหน้าจอ Android ขนาด เก้า นิ้วฮะ สวยงามสีแบบชัดมากเลยฮะหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แท้นะครับ ตัวนี้ฮะประกันยาวๆครับหนึ่งปีเต็มฮะเข้าเกียร์ถอยครับ นี่ครับ พอเข้าเกียร์ถอยเป็นไงครับแสดงผลของกล้องถอยนะฮะ ตัดกล้องถอยฮะ นะฮะพอตัดกล้องถอยนะครับก็จะสู่เข้าหน้าจอหลักแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดแอปพลิเคชัน YouTube ฮะ ลื่นมากเลยนะครับเวอร์ชันสิบเอ็ดนะฮะตัวนี้ใหม่ล่าสุดจากทาง M-Star นะครับค่ายเดียว M-Max นะฮะ พัฒนาจาก M-Max ขึ้นมานะครับ จาก M-Max เวอร์ชันสิบนะฮะตัวนี้เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะว่ากล้องหน้าแสดงผลผ่านหน้าจอตัวนี้นะครับ อย่างไงนะฮะนี่ฮะ ตัวไหนครับช่าง
อันนี้ครับ
โอเคครับเรียกดูครับ นี่ฮะ นี่คือ ภาพสดเลยนะฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยแบบนี้นะเราจะเห็นว่ามีกล่องตั้งอยู่นะบนฝากระโปรงรถเห็นไหมฮะ มีกล่องตั้งอยู่บนฝากระโปรงรถภาพนี้ชัดมากนะครับผมบอกก่อนเลยนะฮะภาพของกล้องบันทึกนี่ชัดมากครับบันทึกทั้งหน้าและหลังนะสามารถเรียกดูหลังได้ไหมครับ
ได้ครับ
เรียกดูหลังฮะปุ่มไหนฮะอ่า
ผมนี้ครับ
นี่นะฮะเป็นตัวเรียกกล้องนะฮะหน้าและหลัง ทัชมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะ เป็นการวนลูปนั่นเองนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานของ กล้องบันทึกนะครับระบบ Android ที่แสดงผลผ่านหน้าจอแบบนี้ก็ฟังก์ชันจะอยู่บนนี้หมดเลยใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับ
อ่าเล่นง่ายมากเลยนะครับ เราสามารถเปิดสองแอปพลิเคชันในหนึ่งหน้าจอได้ด้วยนะฮะแบบนี้แล้วเป็น รุ่นใหม่ที่สามารถสั่งด้วยเสียงภาษาไทยนะฮะเล่นง่ายๆเลยนะฮะตอนนี้เราเปิด YouTube อยู่นะฮะ อ่าเดี๋ยวเปิด Map อีกทีฮะเปิด Map อีกนิดนึงฮะ
ผมแนบนะครับ
โอเคนะฮะเปิด Map ครับ
แนบ
Map นี่คือ Google Map นะฮะที่แชร์สัญญาณ Hotspot นะครับทำการ Connect สัญญาณ Hotspot นะครับหรือสัญญาณ Wi-Fi ให้กับตัวเครื่องนะครับ เครื่องก็ทำงานเวลาเราเปิดไฟหรี่ไฟหน้าจอตรงนี้นะฮะจะขึ้นมาแสดงผลของ button ต่างๆนะครับส่วนการใช้งาน Volume บวกลบ Back Home นะครับแล้วก็ Power Off Power On นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ control พวงมาลัยนะฮะที่ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะฮะช่างเบาเสียงเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัยนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูเปิดสองแอปครับตอนนี้กำลัง กำลังโหลดนะฮะในส่วนของ Map อยู่ฮะโอ้โหภาพภาพมันปรับปรับไวมากครับโอเคเปิดสองแอปเลยครับ เนี่ยเปิดสองแอปก็ กดตัวนี้นะฮะ นี่ฮะแบ่งหน้าจอแบบนี้เลยฮะเล่นสองแอปในหนึ่งหน้าจอนะครับ สะดวกเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ฮะ นี่ฮะฝั่งนี้ก็เล่นเป็น Map นะครับฝั่งนี้ก็จะเล่นเป็น Google นะฮะ นะครับแล้วก็ YouTube YouTube ซ่อนอยู่นี่ฮะ เนี่ยตรงนี้ฮะ
เข้ามาเลยก็ได้
เข้ามาโอเคครับ เราจะเห็นว่าฝั่งนี้เล่น YouTube นะฮะอ๋อ ภาพแม่งปรับไวมากเลยฮะ อ่าเป็น YouTube นะครับเป็น Map นะครับสองแอปพลิเคชันในหนึ่งหน้าจอฮะ เดี๋ยวเราลองเล่น YouTube ซะหน่อยฮะเอาเล่นได้จริงไหมนะฮะไม่ใช่เปิดได้เฉยๆฮะเล่นได้จริงนะฮะ เดี๋ยวพอเล่นแล้วครับเดี๋ยวให้ช่างเบาเสียงเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัยนะครับ หรือเรียกว่า เอส ดับเบิลยู ซี นะฮะ Steering Wheel นั่นเอง เร่งเสียงครับ
พระนี้เป็นพระชายหนุ่มแต่มีเพียงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เคยเห็นพระนี้เป็นพระชาย
อ่าฮะ เบาเสียงครับ ได้หมดเลยนะครับเปลี่ยน track ก็ได้นะฮะตัวนี้ฮะเรียบร้อยนะฮะ โอเคก็ฝากไว้ครับสำหรับใครใช้ All New สองพันยี่สิบ นะฮะสนใจความสวยสดงดงามความหล่อแบบนี้ความเท่แบบนี้ในรถนะฮะยิ่งการใช้งานไม่ต้องพูดถึงนะครบครันกันเลยทีเดียวฮะไม่ว่าจะเป็นกล้องบันทึกนะครับ กล้องถอยนะครับรวมถึงฟีเจอร์การใช้งานหน้าจอที่แบบครบครันและล้ำแบบนี้นะฮะรวมถึงการใช้ งานในส่วนของระบบเดิมตัวรถนะครับยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมครับปิดหน้าจอฮะขอหนึ่งแอปพลิเคชันครับ กดกึ่งกลางหน้าจอฮะแอปไหนไม่ใช้เราสั่งปิดได้เลยนะครับตัวนี้ฮะ โดยการกดกึ่งกลางหน้าจอเราเลื่อนปิดนะครับเลื่อนไปฝั่งไหนแอปพลิเคชันฝั่งนั้นจะถูกปิดไปทันทีนะฮะโอเคขอดูหน้าจอหลักอีกทีฮะ อ่าผมก็ชอบจริงฮะฟีเจอร์การใช้งานแบบนี้โอเคสวยงามครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ